ครับนักร้องท่านต่อไปนะครับเป็นนักร้องท่านสุดท้ายสำหรับประเภทผู้นำท้องที่นะครับลำดับที่ 9 นะครับนายประสาทกมลผาดเป็นตัวแทนจากตำบลคำพอุงครับขับร้องด้วยบทเพลงรวมอักษรในแนวของเอกราชสุวรรณภูมิเชิญ
หยิบปากกาขึ้นมาแล้วหนอ ฉันเป็นตัวรอไม่หันอากาศก็กาย อ่านว่ารักน้องคงเข้าใจไม่รู้ว่าพี่รักใครจะบอกให้ชมยง ต่อจากนั้นก็เขียนตัวนอ ไม้โถตัวงอแล้วตามมาด้วยอ้อโอ สายงองูถูกต้องตามประสงค์อ่านดูเอาเถิดชมยงว่ารักน้องน้อง รักน้องนั้นยังไม่พอใจ ต้องเติมขอไข่แล้วต่อท้ายตัวอ จอจานสระอูมายืนรอแถมด้วยตัวบอบอใบไม้ ตามลาง สระอีที่ทอทหารวิ่งตามมาทันแล้วยืนตั้งหลักตามสั่ง จบความหมายได้ดีดังหวังเสร็จแล้วจะอ่านให้ฟังว่ารักน้องขอ พี่ หยิบปากกาขึ้นมาแล้วหนอ ฉันเป็นตัวรอไม่หันอากาศก็กาย อ่านว่ารักน้องคงเข้าใจไม่รู้ว่าพี่รักใครจะบอกให้ชมยง ต่อจากนั้นก็เขียนตัวนอ ไม้โถตัวงอแล้วตามมาด้วยอ้อโอ สายงองูถูกต้องตามประสงค์อ่านดูเอาเถิดชมยงว่ารักน้องน้อง รักน้องนั้นยังไม่พอใจ ต้องเติมขอไข่แล้วต่อท้ายตัวอ จอจานสระอูมายืนรอแถมด้วยตัวบอบอใบไม้ ตามลาง สระอีที่ทอทหารวิ่งตามมาทันแล้วยืนตั้งหลักตามสั่ง จบความหมายได้ดีดังหวังเสร็จแล้วจะอ่านให้ฟังว่ารักน้องขอ จบที่ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ แล้วงานแล้วจองตัวไปอยู่ลำวงน้ำเลยนะครับได้จังหวะบาสโลไปเป็นเจ้าคักเนาะ แต่ว่าคำบูเขาบัดนักไปทางกองกาได้บัดเนาะ ครับมารอบสุดท้าย ครับ ราคายางลงก็ซื้อจังหน่อย ขันระยะราคายางขึ้นไหมครับท่านนายก อดเอาครับ มันเห็นยังไม่ได้กันแต่ว่าอดเอาน่ะ ครับได้แล้วส่งมาให้กรรมการไปนับนะครับโอ้ยคำอุง ของแท้ได้นี่ ครับจังหวะบาสโลบ เมื่อยไว้ล่ะ บาสโลบ แอวสั้นเด็กๆบ้านหางกี่เกี่ยมขาดเนาะหางเครื่อง มันเล็กหน่อยมันโบจักจังหวะบาสโลบ มันติดเต้นบอลำซิ่งอยู่ <laughs> ครับส่งมา เอ้ย ครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปซ้อมอยู่เวียงจันทน์พันเผาปากเอาบึงการครับจังหวะบาสโลบนี่ ครับ โอ้น้องตะไคร้นี่น่ากลัวอยู่เด้อครับเด้อกับคำวงอยู่เด้อเลี้ยงพวกมาไล่เลี้ยงขวัญใจนี่ ครับ มาแต่เสียงมาไล่เด้อครับ นี่นะครับ หากบหวานมา2 เดือนเนาะส่วนจะได้เงินมาซื้อซ้ำนี่ ขายเขา เขาปลูก ครับบริเสียออกมา ไป ครับผม มาจับมือสัมผัสเป็นพยานหลักฐานไว้เนี่ย ฝึกกับพ่อปอแล้วหรอปอ ผู้ใดไปฝึกกับพ่อปอเนี่ยมาหันมาเขาบุงเหรอ อยู่ ให้ผมได้อยู่ครับแต่ว่าเป็นคะแนนครับบ่ให้นักร้องซะ ครับทยอยกันเข้ามาป้าด ตอนซ่อนเนาะ สิเป็นพร้อมลูกพร้อมเมียมาตัวเฮ็ดคักเป็นนี่เนาะ